ก่อนจะไปดู
อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม
ให้ช่อง BosChoo ด้วยนะ
กดติดตาม
โอเคไหมเพื่อน
ติดตาม กดติดตาม กดติดตาม
ใครจะอยู่ก็อยู่ฉันไม่อยู่แล้ว
ไปไหนล่ะเจ้าส้วมรอฉันด้วย
ไอ้พวกส้วมนี่มันแปลกขึ้นไปทุกทีเลยเว้ย
เจ้าหัวกล้องหนีเร็ว
ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ย
ตัวอะไรใหญ่เป็นบ้าเลย
ลุยเลยไททัน
จัดให้
สุดยอดลุยเลยไททัน
นั่นจีแมนอีกอันเหรอ
จัดการมัน
เมื่อกี้พวกแกบ่นอะไรของแก
กระจอกนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแน่จริงก็อย่าลุมสิวะ
เสร็จไปอีกหนึ่งงานทำไมมันง่ายจังเลย
ถ้าจะไม่ค่อยดี
ไอ้นี่คือ
ระเบิดไงล่ะ ว่าแล้วเชียว
แล้วนั่นนายจะไปไหนเนี่ย
ไททัน Cameraman
ยังไม่ตายหรอกนะ
โอ้ลงอกนึกว่าบึ้มไปซะแล้ว
มาเลย
ไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยิงอะไรมา
ถอยก่อนถอยก่อนโอ้ย
เหมือนจะถอยไม่ทัน
เยี่ยมเลยไททัน
ขอบใจเพื่อน
เดี๋ยวสิงานเรายังไม่จบนะเพื่อนไปกันต่อเถอะ
ใครวะน่ะ
เดี๋ยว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 ฉันยอมแล้ว
เฮ้ยเพื่อนอย่าอย่านะเว้ยอย่า เอ๊ะ มากันเพียบเลยพวกแกมีแผนอะไรเนี่ย
พวกมันมาแล้ว อยู่กันเพียบเลยนะพวกส้วม
เอาพวกแกจะไปไหน
สู้ให้สนุกนะจีแมน ก็คงต้องสนุกกันแค่นี้ แกจะเล่นมุกเดิมๆเลย
งั้นรอบนี้ฉันจัดการเอง
ก็มาสิเอา โอ้ย ตายลงไปแกมันก็แค่หุ่นกระป๋องไอ้พวกหุ่นกระจอก
ลาก่อนนะจีแมน
วายลงไป
เอาเอาไป
โอ้ยโง่ไม่เคยเปลี่ยน ตายซะ
หันมาคุยกับฉันก่อนสิแกนั่นแหละที่ต้องตาย เก่งมากนะใช่ไหมแกเก่งมากนะใช่ไหม
พวกแกทำอะไรฉันไม่ได้ทั้งนั้นนะ
งั้นลองนี่หน่อยเป็นไง จัดการเลยไททัน
จัดให้ตามคำขอ เดี๋ยวนะ นี่มันตัวปลอม
กับดักอย่างนั้นเหรอ
ถึงเวลาตายของพวกแกแล้ว
ยังไงแกก็ไม่รอด
เจ้าลำโพงหนีไป
โอ้ย กับดักอย่างนั้นเหรอ Titan Speakerman Titan Cameraman
ฉัน ฉันยังไหว
จัดการพวกมันรอบนี้จะต้องไม่ให้พวกมันรอดไปได้สักตัวหนึ่ง
พวกมันเหลือน้อยแล้ว
ยิงต่อไป จะต้องสูญเสียกันอีกเท่าไหร่เนี่ยแล้วเมื่อไหร่พวกแกจะหมดสักที
พวกมันมากันไม่หยุดเลยอะไรนะเพื่อน
ไม่นะไททัน ทั้งคู่เลย พวกแก พวกแก พวกแกต้องตาย
ล้างแค้นให้ไททัน
จ้าขอบคุณ เข้ามาสิวะ
มาคุยกับฉันดีกว่าเจ้าหัวส้วม
เดี๋ยวฉันจะฆ่าแกเอง
จะรีบไปไหนล่ะเจ้าหัวกล้อง
มาอีกแล้วเหรอ
เอ้ย
อย่ายุ่งกับเพื่อนฉันนะเจ้าส้วม
Camera Woman
โอ้ย
ฉันจะไม่ยอมให้แกรอดไปได้หรอก
พวกแกมีกันกี่ตัวเนี่ย
ว้าย
ที วี Woman
ไม่เป็นไรใช่ไหม
Speaker Woman Speaker Man
ขอบคุณ จะมัวดีใจกันไปทำไม ในเมื่อพวกแกก็จะต้องตายกันเถอะ เอ้ย ย้อยอะไรเนี่ย
Black Cameraman
เป็นไง เมื่อกี้ฉันเท่ไหม
สุดยอดเลยแม่แค่ไหมล่ะ
เยี่ยมมาก
เป็นไงบ้าง
ก็ยังไม่ตายอะนะ
มากันไม่หยุดไม่หย่อนเลยเว้ย
หนีแล้วพวกเรา
ไว้คุยกันใหม่นะ
รอฉันด้วย
วิ่งเร็ว พี่ใหญ่ แก
แล้วฉันจะตามล่าแก
ทำไมมันลึกลับขนาดนี้เนี่ย
ไม่เป็นไรนะ อยู่ที่นี่ พวกเธอปลอดภัย
เดี๋ยวนะ เสียงนั่น ไททันทีวีแมน
ก่อนจากกันไป
อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ช่อง BosChoo
โอเคไหมเพื่อน
กดติดตาม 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 กดติดตาม